สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถเพื่อนครับ นัดมันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ครับ มาแล้วครับ ทำอะไรครับเนี่ย
ครับ
นะครับ เจ้าของรถครับ นามเดิมเนี่ยครับ มีชุดแต่งอะไรบ้างครับ
นะครับ นี่ก็จะเป็นล้อมั่นใจครับ ไม่แพงครับ450
ครับ แล้ว
ตะกร้า125 บาท
เดี๋ยว
ส่วนชุดเฟรม 2,600 ฟิวหน้าใหม่นะครับ ก็ไม่แพงครับ120 บาท
ครับมีอะไรอีกบ้างครับ ขาจ้างนะครับ
นี่ เอาขาจ้างก่อนนะครับ
ครับ
ขาจ้างก็120 บาทสั่งตรงมาจากลาซาด้า
อ๋อครับ
ขาจัด เกียร์ก็140 บาท ซื้อจากร้านค้าทั่วไป
แล้วนี่ครับที่อุดน้ำมันครับ
อ๋อนี่เป็นน็อตไทเทเนียม25 ตัว
นี่เลยครับรวมทั้งนี้ครับ รวมทั้งชุดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ชุดหลังนะครับ
มาดูสุดหลังครับ สุดหลังก็เป็นโซก ในต้นครับ
กี่บาทครับ
เดี๋ยว ร้อย
ราคาจริงครับ
ก็ 1,300ครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวก็ โซ่สเตอร์นะครับเท่าไหร่ครับ
สเตอร์30ครับเน้
เน้น
นแรงนิดหนึ่งครับนี่
อ๋อครับ โซ่ก็โซ่เดิมเลยครับเนี่ย
โซ่เดิมครับตัดตั้งบิด
ทางนี้ก็
ดูด้านนี้ก็ เดินข้อครับเดินท่อ ท่าน สั่งทำให้240
เดี๋ยวนี้อะไรครับนี่ กี่บาทครับนี่
อ๋ออันนี้ มา ของแถมครับของแถมมากับเฟรมครับ
อ๋อของแถมอ๋อครับ มีอะไรมากครับ นะครับนี่เลยครับ
อ๋อใต้เบา
โซ่อะไรครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับมีแค่ดิโคเรตและ
ไฟสายครับ
ไม่ใช่ กรีดยางครับ
อ๋อครับ
ชุดเล็กครับชุดเล็กก็700ก็มาดู
ครับ
มีแค่ไฟเดียว เป็นไฟกระพริบ
โอ้กับพริบได้นะครับ และไฟหน้านี่ครับ
ไฟหน้าก็ สงสัยยังไม่สตาร์ทเครื่องมันไม่ติด
อ๋อครับ งั้นสตาร์ทเสียงต่อให้ฟังนะครับ
ต่อดู
โอ้ มันกลางวันมันก็ไม่เห็นนะครับไฟนี่ครับโอ้นี่ครับ ลายๆนี่ครับ
มันมีสอง step ครับ
อ๋อครับ ฝากกดได้หน่อยครับช่อง
ช่อง นอนัน <laughs> ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนัน Channel ด้วยนะครับ